ชาวเน็ตแห่สงสัยผู้จัดการมิกค์ ทองระย้าหวั่นซ้ำรอย อาร์ บี สอง หลังทำโบเมลดาต้องโบกมือลาปิดฉากรัก เรียกว่านาทีนี้ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับสาเหตุการเลิกราของคู่รักซุปตาร์อย่างโบเมลดา และมิกค์ ทองระย้า หลังทั้งคู่ออกมายอมรับได้จบความสัมพันธ์ในฐานะแฟนลงแล้ว เหลือไว้เพียงแค่พี่น้องซึ่งมันเกิดกระแสขึ้นเมื่อสาวโบเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของนายเอนเตอร์เทน ข่าวแจงปมเลิก ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์พาดพิงถึงสาเหตุสาวโบไม่เรียบร้อยหรือเปล่า ก็เลยเลิกกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อ ว่าผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเอง ที่ผ่านมาไม่เคยคบใครนานกว่าโบ เท่าที่ตามข่าวไม่มีเลย ผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการ ผู้จัดการให้คบใครจิ้นกับใคร ไม่เกี่ยวกับน้อง ไม่เชื่อคอยดูต่อไป ซึ่งไม่นานทางด้านสาวโบ ได้เข้ามาคอมเมนต์เสริม ถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านผู้จัดการหนุ่มมิกได้มีการเคลื่อนไหว ใน ไอ จี Story ของตัวเองเป็นภาพบทสวดแผ่เมตตา จนชาวเน็ตบางคนโยงไปถึงสาวโบที่กำลังมีประเด็นอยู่ในตอนนี้ ในส่วนของชาวเน็ตเอง ต่างวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าถ้าหากเกิดจากผู้จัดการเป็นต้นตอจริงก็สงสารทั้งคู่ และดูเหมือนว่าเรื่องราวนั้นจะคล้ายกับเรื่องราวของนักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างจักรจันทร์อคัมศิริ ที่เคยมีประเด็นกับอาบี อดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ห่วงตัวจักรจันทร์ จนทำให้ชีวิตรักนักแสดงสาวพังหลายครั้ง นั่นเองล่ะค่ะ